ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ Channel ครูเดียนะครับ วันนี้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเล่นโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันหรือเกม Infinite Flight นะครับขออนุญาตเริ่ม EP 1 เลยนะครับ EP 1 เนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่เข้าไปในเกมนะครับมาดูตรงหน้าที่เราโหลดแอปนะครับ อันนี้เวอร์ชั่นของ iOS นะครับ ผมเล่นใน iPad นะครับ ขนาดไฟล์จะมีทั้งหมด 90.8 เมกะไบต์ก็จะมีตัวอย่าง ไม่รู้ว่าตอนนี้ว่ามันราคาเท่าไหร่นะครับ ผมซื้อตั้งหลายปีแล้วนะครับเข้าไปสู่แอปพลิเคชันเลยนะครับ ก็ไปดูว่าราคามันเท่าไหร่ก็ไปดูเอาเองละกันนะครับ ว่าราคามันเท่าไหร่เนาะเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้คือหน้าตาของแอปพลิเคชันนะครับที่เราเข้ามาครับ เราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Fly Solo ครับ Fly Solo ตอนนี้ผมไม่ได้อัปเดตเป็นเวอร์ชัน Pro นะครับ ถ้าเวอร์ชัน Pro เนี่ยเราก็จะสามารถไปบินออนไลน์ร่วมกับผู้อื่นได้นะครับ ตรงนี้ผมยังไม่มีความสามารถบิน Pro ขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสจริงๆนะครับ เห็นมีคอมเมนต์เยอะแยะนะครับว่าอยากจะให้พี่ลองเล่นแบบ Fly ออนไลน์ดูนะครับ เอาไว้เดี๋ยวมีโอกาสจะมาบินออนไลน์ให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไง ไปบินร่วมกับคนอื่นเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เรามาบินแบบ Fly Solo กันก่อนนะครับ Fly Solo กันก่อน ให้กดไปที่ Fly Solo เลยนะครับเดี๋ยวผมขอ set up ตรงนี้ก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ ให้มันมีจุดขึ้นเวลาที่แตะ แตะตรง Show Touch นะครับ โอเค เวลาผมแตะมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ให้ดูจุดขาวๆตรงนี้นะครับ ผมจะกด Fly Solo แล้วนะครับ คราวนี้เครื่องบินเริ่มต้นที่มันให้มาก็คือ Cessna 172 นะครับ ตัว Cessna 172 เนี่ย เป็นเครื่องบินแบบใบพัดเดียวนะครับ เป็นเครื่องบินเอาไว้ฝึกหัดนะครับ แต่ตรงนี้ผมจะไม่พาบินตรง Cessna แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเป็นคลิปต่อๆไปนะครับ ว่าจะมาสอนบินเครื่องบินลำไหนนะครับ ผมขอเลือก Airbus สักลำละกันนะครับ Airbus สักลำละกัน ขอเป็น Airbus A380 ละกันนะครับ เราก็เลือกเครื่องบินนะครับที่เราต้องการอยากจะบินนะครับ ผมเลือกเป็น Airbus A380 แล้วมาเลือกสายการบินนะครับ มีสายการบินอะไรบ้างเนี่ยขอเป็นมาเลเซียแอร์ไลน์โอเค แล้วแต่ชอบนะครับ ตรงนี้เลือกได้เลย จากนั้นนะครับเรามาดูตรง สนามบินนะครับ จุด take off ของเรานะครับ ให้กดเข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นรูปเครื่องบินขึ้นมา ตอนนี้สนามบินยังไม่ขึ้นนะ โอเค สนามบินเริ่มขึ้นแล้วนะครับ อาจจะ render ช้าไปสักนิดหนึ่งนะครับ ผมจะตั้งจุดขึ้นบินเป็นรันเวย์ 10L นะครับ 10L ที่จริงมันก็เซตมาให้แล้วแหละเนี่ยเห็นเป็นรูปเครื่องบินของเราอยู่ตรงนี้ครับ แต่ผมจะขึ้นทาง 10L โดยการแตะ 2 ครั้ง เครื่องบินเราก็จะไปอยู่ฝั่ง 10L แล้วก็จะหันหัวไปทางนี้นะครับ โอเค เราหันทิศทางเครื่องบินที่เราจะขึ้นแล้วได้แล้วนะครับ หรือใครจะออกมาจาก gate ก็แตะที่ gate ได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ แตะที่ gate ได้เลยว่าเราจะเริ่มต้นจากตรงไหนนะครับ ผมจะเริ่มที่ 10L นะครับ จากนั้นเราจะไปที่ไหนบ้าง เราก็ดูนะครับ ดูสนามบินที่เราจะไป ผมจะไปที่สนามบินไหนดี KSJC ตรงนี้ที่เราบินไปกัน ถ้าใครไปไล่ดูคลิปเก่าๆนะครับ ผมจะชอบบินไป KSJC นะครับ ก็แค่บินตรงไปปุ๊บ แล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็ลงแค่นั้นเองนะครับ ผมจะเอาตรงนี้นะ เอาตรง KSJC นี่แหละเป็นจุดหมายปลายทางที่เราจะลงนะครับ ผมไม่มีศัพท์นักบินอะไรทั้งนั้นนะครับ ตอนนี้เอาแค่ขึ้น take off ลง landing เกียร์อะไรแค่นี้ก็พอนะครับ โอเคเนาะ อ่ะ ตอนนี้ยังตั้งไม่ได้นะครับ เลือกได้แค่จุด take off นะครับ กดโอเคไปเลย จากนั้นกด fly เลยครับ อันนี้ถ้าใครซื้อ iPad Pro หรือเล่นในโทรศัพท์มือถือที่มีความเร็วมากกว่านี้นะครับ ก็ตามสะดวกเลยนะครับ อันนี้ผมใช้เป็น iPad รุ่นปี 2018 นะครับ ผ่านมา 3 ปีแล้วนะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ โอเค คราวนี้พอเรามาที่จุดรันเวย์นะครับ ให้เราตั้ง iPad หรือตั้งมือถือให้อยู่ในระดับแนวระนาบเดียวกันนะครับ หมายถึงว่าอย่าให้มันเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ เพื่อแตะ calibrate ถ้ามัน calibrate แล้วเนี่ย ไอตัวคันบังคับหรือ yoke เนี่ย มันจะตั้งเป็นศูนย์นะครับ มันจะไม่เอียงไปด้านซ้ายด้านขวา ตรงนี้เราก็ตั้ง iPad ของเราให้ตรงนะครับ แล้วกด Tap Screen to Calibrate and Start อ่ะ มาแล้วนะครับ จะได้ยินเสียงนะครับ เครื่องยนต์เบาๆนะครับ มียบยาบนิดนึงมีการเคลื่อนที่ข้างหน้านิดนึงนะครับ ให้เรานะครับ แตะ พักเบรกครับ แตะพักเบรกนะครับเป็นเบรกมือนั่นเองนะครับเป็นเบรกมือนั่นเอง นะครับ ถ้าเราแตะเบรกมือนะครับเสร็จแล้วเครื่องบินมันก็จะหยุดนะครับ เดี๋ยวไปดู ด้านนอกนะครับ เครื่องบินมันก็จะอยู่นิ่งมันก็จะไม่เคลื่อนไปข้างหน้านะครับตรงนี้นะครับ มาดูส่วนประกอบของเครื่องบินกันเลยนะครับมาดูส่วนประกอบของเครื่องบินกันเลย เครื่องบินเนี่ยก็จะประกอบด้วยหลักๆก็คือ ตัวลำนะครับตัวลำอันนี้ผมไม่มีความรู้เรื่องเครื่องบินอะไรมากมายนะครับตัวลำ ก็จะมีผู้โดยสารนะครับผู้โดยสารก็จะมีน้ำหนักมีในส่วนของ กระเป๋านะครับในส่วนของกระเป๋า มันก็จะเก็บอยู่ใต้ท้องเครื่องผู้โดยสารก็จะนั่งอยู่ข้างบนนักบินก็จะคำนวณ นะครับ ว่า กระเป๋าของเราน้ำหนักเท่าไหร่น้ำหนักผู้โดยสารเท่าไหร่ นะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเราเซต parking brake แล้วนะครับ เรามาดูเวลาเราบังคับเครื่องบินนะครับ ถ้าเราเอียงโทรศัพท์มือถือไปด้านซ้ายนะครับให้สังเกตตรงยกตรงนี้นะครับมันจะเอียงด้านซ้ายไปกับเรา ถ้าเอียงไปด้านขวามันก็จะไปขวา ถ้าดันกดลงไปข้างหน้ายกมันก็จะเล็กลงนั่นหมายถึงว่าเรากดหัวนะครับเอากดมากเกินไป ดึงขึ้นยกมันจะใหญ่ขึ้นเห็นไหมครับ กดลงคือการกดหัว เชิดหัว เอียงซ้ายเอียงขวา นะครับ เวลาเรา เอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ยปฏิกิริยาเครื่องบินมันจะอยู่ตรงไหนมันจะอยู่ตรงปีกนะครับมันจะอยู่ตรงปีก หรือ aileron นะครับ ถ้าเราเอียงซ้าย aileron มันจะ เปิดขึ้นนะครับเพื่อต้านลมนะครับ ตัวปีกเครื่องบินก็จะเอียงมาทางด้านซ้ายนะครับ ดูปฏิกิริยาฝั่ง aileron ฝั่งด้านขวานะครับ ถ้าเราเอียงซ้ายเห็นไหมครับ แสดงว่าด้านปีก aileron ปีกทางด้านซ้ายจะขึ้นฝั่งด้านขวาจะลงนะครับ เครื่องบินก็จะทำการเอียงไปด้านซ้ายแค่นั้นเองครับแต่ถ้าเราเอียงขวาฝั่งขวาจะขึ้นฝั่งซ้ายจะลงนะครับอันนี้ง่ายๆ นะครับคราวนี้พอเชิดหัว ตัวเชิดหัวเนี่ยมันจะอยู่ตรง ด้านหลังของเครื่องบินนี้ เขาเรียกว่า rudder นะครับ rudder ถ้าเราเชิดหัวขึ้น เชิดหัวโทรศัพท์มือถือหรือ iPad ขึ้นเนี่ยเห็นไหมครับ rudder มันจะเปิดขึ้นเพื่อกินลม เปิด เอียงมาก เปิดขึ้นมากนะครับ กดหัวก็เช่นกันครับ มันก็จะลง โอเคเนาะ อันนี้เราตั้งค่า calibrate ไว้ตรงนี้แล้วนะครับ จากนั้นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือ rudder หรือหางเสือ นะครับ หางเสือจะอยู่ตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นแนวตั้งตรงนี้นะครับ เราจะบังคับหางเสือหรือ rudder ยังไงนะครับ ให้เราดูที่มุมขวาล่างนะครับ จะมีคำว่า rudder กับ brake อยู่นะครับ ให้เราลองเลื่อนเลื่อนดู เลื่อนซ้ายนะครับ ขวา อันนี้จะเป็น จะสังเกตว่า rudder กับล้อใน Infinite Flight มันจะสัมพันธ์กันนะครับ ถ้าเราเหยียบ rudder ซ้ายนะครับ ถ้าบังคับอยู่บนเครื่องบินนะ จะมีให้เหยียบ rudder ซ้ายกับเหยียบ rudder ขวา ล้อเครื่องบินก็จะหมุนด้วยนะครับ ล้อเครื่องบินก็จะหมุนด้วย โอเคครับ คราวนี้ เรามาดูวิธีการ take off กันเลยนะครับ ให้เรา เข้าไปในตัวเครื่องก่อนนะ อยู่ตรงนี้หนวกหูนะครับ อยู่ตรงนี้หนวกหู ขอลดเสียงนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ เข้ามาอยู่ใน เครื่องบินแล้วเรียบร้อยนะครับ เสียงอาจจะลดลงมาสักนิดนึงแล้วนะครับ ก็จะไม่ได้ยินเสียงรบกวนจาก เสียงเครื่องยนต์นะครับ ตรงนี้ก็จะจำลอง เหมือนกับห้องนักบินจริงๆเลย แต่อาจจะสเกลอาจจะไม่ได้นะครับ สเกลอาจจะได้อยู่แต่ก็อาจจะไม่เหมือนจริงนะครับ อาจจะไม่มีปุ่มให้เราได้แตะๆเหมือนกับ ใน Microsoft Flight Simulator นะครับ อันนี้ก็เหมือนกับเป็นภาพเฉยๆ เลื่อนดูได้นะครับ คราวนี้ การปรับ ดูมุมกล้องซ้ายขวานะครับ ให้เรามาแตะตรง กล้องตรงนี้นะครับ ถ้าเราแตะค้างไว้เลื่อนมาซ้ายสุด จะได้มุมกล้องตรงนี้นะครับ จะไม่เห็นห้องเครื่อง นะครับ แตะค้างไว้เลื่อนมาที่2เราจะอยู่ในห้องเครื่องนะครับ จะอยู่ในห้องนักบินหรือ cockpit นะครับ แตะ2ครั้งเป็นการ reset นะครับ เป็นการ reset กล้อง ให้มันมาอยู่จุดกึ่งกลางนะครับ ซูมเข้าซูมออกได้ หันซ้ายหันขวาได้นะครับ แตะ2ครั้งเพื่อ reset ซูมออก โอเคนะครับ ผมจะชอบมุมนี้นะครับ มุมห้องนักบินนะครับ เวลาเราบินก็จะ มีความสุขไปอีกแบบนะครับ บางคนอาจจะชอบมุม นั่งบังคับอยู่ข้างนอกก็แล้วแต่เลยนะครับ คราวนี้มาดูองค์ประกอบนะครับ เดี๋ยวผมขอเลื่อนไปเป็นหน้านี้ก่อน องค์ประกอบนะครับ มาดูฝั่งซ้ายนะครับ ผมจะเรียงจากซ้ายไปขวานะครับ องค์ประกอบฝั่งซ้ายนะครับ ก็คือ PWR หรือ power power ตรงนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของการบังคับคันเร่งเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ของเรามันสตาร์ททั้ง 4 เครื่องอยู่แล้ว ถ้าตัวไหนที่มีเครื่องยนต์เดียวก็จะใช้เครื่องยนต์เดียวนะครับ power ตรงนี้จะบังคับ throttle นะครับ เป็น throttle หรือว่าตัวเร่งความเร็วนะครับ เมื่อเราดันขึ้นไปสุดเราจะได้ยินเสียงเครื่องยนต์แบบทำงานเต็มที่เลยนะครับฟังดู เห็นไหมครับ แต่ตอนนี้เราใส่ parking brake ไว้อยู่นะครับ มันจะออกตัวช้าครับเสียงเครื่องยนต์ก็จะดังขึ้นมานะครับ อันนี้คือคันเร่งนะครับ คันเร่ง yoke ผมอธิบายไปแล้วเนาะ rudder อธิบายไปแล้ว ต่อมานะครับ เกียร์ power เนี่ย จะได้ทำตอนที่เราทำการ reverse thrust ด้วยนะครับ reverse thrust เนี่ยทำตอนไหนทำตอนที่เครื่องบิน landing ลงไปแล้วนะครับ เราก็ต้องทำการ reverse thrust นะครับ เพื่อที่จะให้เครื่องยนต์มันช่วยเบรกนะครับ เบรกส่วนอื่นก็จะได้ไม่ต้องทำงานหนักนะครับ ในการ reverse thrust ให้ใช้เครื่องยนต์ในการเบรกนะครับ มันก็จะเบรกเร็วไม่ทำให้เครื่องบินวิ่งเลยรันเวย์ไปนะครับ คราวนี้มาดูอันต่อมานะครับ แถบต่อมาเมื่อกี้เรื่อง power แล้วเนาะ ตรงนี้คือเกียร์ เกียร์ยังจะไม่สามารถเอาขึ้นเอาลงได้นะครับ กรณีเอาขึ้นเอาลงได้เครื่องบินจะต้อง take off ขึ้นไปแล้ว ถึงจะเอา gear up ได้ ถ้ามันขึ้นสีส้มแบบนี้แสดงว่า gear down นะครับ gear down มัน gear down อยู่นะ ก็คือถ้าเรา take off ออกไปแล้ว ถ้าเราแตะตรงนี้ขึ้นล้อมันก็จะเก็บขึ้นนะครับ โอเคเนาะ เข้าใจว่าอะไร gear down gear up เกียร์ก็คือล้อนั่นแหละนะครับ ต่อมาสปอยเลอร์นะครับ สปอยเลอร์นี้จะเป็นเบรกที่อยู่ตรงปีกนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ตรงปีกยังไง สปอยเลอร์นะครับ มันจะเป็นช่วยเบรกนะครับ มันจะกดปีกของเครื่องบินเราลงนะครับ เวลาเรา landing หรือว่าเวลาเราบินอยู่บนฟ้าเนี่ย เราต้องการที่จะให้ speed ของเครื่องบินมันลดลง ครับ เพื่อให้เครื่องบินมัน เป็นเบรกอากาศ พูดง่ายๆ <laughs> เป็นเบรกอากาศนะครับ ใช้อากาศ แรงดันอากาศในการช่วยเบรก ช่วยให้เครื่องยนต์มันช้าลงนะครับ ให้ได้ความเร็วตามที่เราต้องการหรือความเร็วที่เราคำนวณไว้แล้วนะครับ นี่เป็นตัวช่วยเบรก อีกแบบหนึ่งนะครับ เครื่องบินเนี่ยเวลา landing เนี่ย เบรกคือตัวส่วนที่สำคัญมากนะครับ เขาจะใช้เบรกหลาย ๆ ตัว ในการทำงานร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็น engine brake ที่เป็นส่วนของเครื่องยนต์ที่เราจะต้อง reverse thrust ในตอนแตะพื้นนะครับ เบรกที่ล้อนะครับ เบรกที่ล้อเราก็ต้องเบรก นะครับ แล้วก็สปอยเลอร์นะครับ สปอยเลอร์ก็จะช่วยเบรก โห มีเบรกเยอะแยะเลยนะครับ กลัวเราเลยรันเวย์ขนาดนั้นเลย นะครับ แต่ ตอนที่ landing นะครับ เราจะต้องปรับตรงนี้ให้เป็น spoiler arm เห็นไหมครับ spoiler arm เนี่ย มันจะเปิดขึ้นมาเต็มที่เลย ในขณะที่ล้อแตะพื้นเท่านั้นนะ ถ้าไปเปิดอย่างนี้เป็นไงครับ เครื่องบินหัวทิ่มเลยนะครับ เพราะว่ามันเปิดขึ้นมาแบบสุดนะครับ เพราะฉะนั้น ไอ้ spoiler arm เนี่ย มันจะเปิดเฉพาะตอนที่ล้อแตะพื้นเท่านั้น นะครับ ให้เราเปิดไว้ตอนที่จะ landing นะ แล้วมันจะอัตโนมัติเมื่อล้อแตะพื้นนะครับ มันจะกดปีกเครื่องบินลง ให้เบรกที่ล้อทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ช่วยเบรกอีกแรงหนึ่ง นะครับ ต่อมา trim trim นี้ก็เอาไว้ปรับระดับนะครับ ถ้าเราแบบบิน รู้สึกว่าบินแล้วเครื่องบินมันตึงมือนะครับ เครื่องบินมันตึงมือเกินไปนะครับ เราก็ใช้ trim นะครับ ช่วยนะครับ trim อาจจะเป็น trim up trim down แล้วแต่นะครับ ว่าเราจะ trim ตรงไหน นะครับ ต่อมา flap flap นี้ก็จะเป็น อยู่ที่ปีกอีกแหละนะครับ อยู่ที่ตรงปีกอีกแหละ flap นะครับ จะอยู่ตรงปีกเครื่องบิน ถ้าเราเปิด flap 1นะครับ ตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นความเคลื่อนไหว flap สัก2แล้วกัน เห็นไหมครับ เห็นปีกเครื่องบินที่มันกางออกไหม เห็นปีกเครื่องบินที่มันกางออกไหม นี่นะครับ Flap ตรงนี้นะครับจะทำให้ ปีกของเครื่องบินเนี่ยขยายขนาด เพิ่มขึ้นและมีความโค้งมากขึ้น เพื่ออะไรครับ เพื่อให้ เครื่องบินเนี่ย สามารถ ล่อนอยู่ในอากาศ ที่ความเร็วต่ำ ได้นานขึ้นครับ คือเราต้องการที่จะลดความเร็ว flap เนี่ยจะช่วยเบรกด้วยนะครับ เบรก หมายถึงว่าปีกเครื่องบินมันจะขยายขึ้นเนาะมันจะเป็นการต้านอากาศ แล้วตัวเครื่องบินเนี่ยจะช้าลงและสามารถล่อนได้ไปไกลยิ่งขึ้น ยิ่งปีก flap สูง ความต้านอากาศมันก็จะสูง แต่มันก็สามารถล่อนไปได้นะครับ ล่อนไปในระยะไกลขึ้นได้ นะครับ ตัว flap นี้ก็สำคัญนะครับ เวลาเราจะล่อนลง ที่บางคนบอกว่า เอ๊ะทำไม หัวเครื่องบินไม่เชิด ตอนที่ landing นะครับ flap ตัวนี้จะทำให้ หน้าเครื่องบินเชิดแล้ว ล้อหลังแตะก่อนล้อหน้านะครับ flap นี้สำคัญนะครับ ช่วยในการลดความเร็วได้ ดีพอสมควรนะครับ ลดความเร็วบนฟ้านะ ตัว flap นะครับ คราวนี้ผมจะลองบังคับให้ดูนะครับ เพื่อให้คลิปนี้จบ เร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะมี EP ต่อไปนะครับ ก็อธิบาย ในส่วนของการบังคับเครื่องบินแบบ manual ครับ เดี๋ยวผมจะลองบินไปสนามบินใกล้ๆให้ดูก่อนแล้วกันครับ บินขึ้นแล้วก็ landing ครับ เดี๋ยวต่อไปจะสอน ตอนนี้จะสอนการ take off ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับว่า take off ยังไง เดี๋ยวจะมีวิธีการ landing ใน EP ถัดไปให้ดูนะครับผม เดี๋ยวขอ ตั้งก่อนนะครับว่าเราจะไปลงที่ไหน ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ชิบ เสร็จตรงนี้แล้วก็จะมาสอน Auto Landing อีกนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะ take off นะครับ EP ต่อไปก็จะสอนวิธีการใช้ Auto Pilot นะครับ ตอนนี้ผมจะใช้ไปก่อนนะครับ เรามาดูกันว่า Auto Pilot ทำไงครับ โอเค ลืมเปิดแฟลช โอเค ความเร็วได้แล้ว take off ได้ครับ ก็เชิดหัวขึ้นนะครับ เชิดหัวโทรศัพท์ขึ้น โอเค gear up ครับ เราดูตรงล้อนะครับ ล้อมันก็ค่อยๆ gear up หมายถึงว่าเอาล้อขึ้นนะครับ โอเค นะครับ เอาละ ก็พยายามฝึกให้ชำนาญนะครับ ฝึกให้ชำนาญ ฝึกให้ชำนาญว่า เรา take off landing เนี่ยทำให้เนียนขึ้นฝึกบ่อยๆนะครับ ทำให้เนียนขึ้นทำยังไง อันนี้ไปฝึกของท่านเองแล้วแต่ความสามารถนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ ก็ ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราเอียงซ้ายนะครับ เอียงซ้ายเครื่องบินมันก็จะไปทางซ้ายนะครับ เห็นไหมครับ เครื่องบินไปทางซ้ายนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เริ่มนิ่งแล้วนะครับ โอเคครับ นี่คือการ take off นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ รักษาระดับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีว่าใน EP หน้าว่าเราจะดูระดับความสูงได้ยังไงนะครับ ดู speed ได้ยังไง นะครับ การปรับ ให้ Auto Pilot ช่วยทำยังไงนะครับ ตอนนี้ผมใช้ Auto Pilot ช่วยแล้วนะเมื่อย <laughs> โอเค ครับ ก็เดี๋ยวขอจบคลิป การสอน การ Take off นะครับ ตั้งแต่ก่อน Take off มานะครับ ว่าทำยังไงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ให้ ติดตามใน EP ถัดไปนะครับ กด Subscribe Channel ของผมไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา สอนเพิ่มเติมใน EP หน้านะครับ เกี่ยวกับการใช้ Autopilot นะครับ ก็ให้กดติดตามไว้ใน EP 2 นะครับ นี่เป็น EP 1 นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยนะครับ ด่าได้แต่อย่าแรงนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปตัวอย่างการ landing ให้ดูนะครับว่า landing จริงๆทำยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวจะทิ้งท้ายคลิปไว้นะครับว่า landing ทำไงนะครับ ก็จะเปิด อันนี้ให้ดูด้วยนะครับ เปิด replay ให้ดูด้วย 5 4 3 2 1 0 คัด